ตีสองตีสามลุกมาเล่นบางทีไปเดินตลาด ตีสองไปเดินแม่ค้านี่หัวเราะเจ๊มาทำไมตลาดเช้าฉันนอนไม่หลับ <laughs> เดินเล่นไม่รู้จะทำอะไรมันทรมานมากคนที่นอนไม่หลับพออยู่ใช้ชีวิตกลางวันก็ไม่เป็นสุขเพราะนอนไม่เต็มอิ่มเป็นโรคปวดหัวเพิ่มขึ้นอีกก็ แล้วเบื่อธุรกิจ direct sale มากวันนั้น คุณเคยกับนกเขาพาคุณรัฐามาหาที่บ้าน ก็มองไปที่นกด้วยความโกรธพามาทำไมฉันเลิกแล้วเงินฉันก็มีมากแล้ว มองไปที่นกไม่น่าพามาเลยด้วยความเกรงใจคุณรัฐาก็ยอมฟังกับคุณหมอไปสองคนยอมฟังแต่ยังไงก็ไม่เชื่อเพราะดิฉันแอมเวย์นั้นทานเดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะหลายขนาดอันไหนที่ดีเอามาหมดเลย แต่มันก็ดีขึ้นแต่มันก็ไม่หายแล้วตอนหลังที่เราเป็นไขมันพอกตับ เป็นไขมันพอกตับนะคะ เราก็ไปบอกหมอรักษามาเป็นปีแล้วก็ไม่หายไปวัดทีไรก็ยังพอกอยู่เยอะ ยิ่งเยอะขึ้นหมอบอกว่า เราอุตส่าห์ไม่ทานของมันแล้วนะหมอว่าอย่าทานของมันมากแล้วออกกำลังกายออกกำลังกายก็ออกทุกวันไขมันก็ไม่ทานพยายามงดแล้วทำไมมันยังเป็นอีกหมอว่าคำว่าไขมันพอกตับไม่ได้ เพราะไขมันอย่างเดียวนะคะสมุนไพรยาแล้วอาหารต่างๆที่เราทานเข้าไปในเมื่อเราตับเราเสื่อมอ่อนแอแล้วก็ไม่สามารถขับออกไขมันก็พอกตับ หมอว่า step ต่อไปก็ตับแข็ง พอกตับตับทำงานไม่ได้ตับก็แข็งก็กังวลมากเรื่องนี้วันนั้นเขาไปพูดว่าคนไขมันพอกตับก็จะดีขึ้นเพราะไปเสริมสร้างเซลล์ให้แข็งแรง เราก็ get ตรงนี้โดนใจแต่ยังต่อต้านอยู่ไม่เชื่อแผ่นนี้เหรอจะหายเพราะว่าเคยซื้อไอ้ที่ว่าออนไลน์เขาขายอะแผ่นหนึ่งไม่กี่ตังค์หรอกแล้วก็สั่งมาแปะตรงนั้นแปะตรงนี้ไปเมืองจีนไป ร้านที่เขาเป็นร้านรัฐบาลให้เราเข้าไปไอ้นั่นแปะนี่จะหายไอ้เรื่อง ปวดไหล่นี่ประจำเราไปเที่ยวเมืองจีนบ่อยซื้อมาก็ไม่หายแพงเหมือนกัน ต้นหนึ่งอะประมาณ 5-6 พันเราก็ซื้อมาแปะเฉพาะตอนเจ็บก็ชั่วคราวพอดึงออกก็เจ็บเหมือนเดิม แต่ทีนี้วันนั้นสามีกลัวเราจะหลงเชื่อเพราะเราเป็นคนเปิดใจแล้วเชื่อคนง่ายใครมาเราจะให้โอกาสเขาทุกอย่างเขาพูดพูดฟังไปแล้วเคลิ้มเราก็สมัครเลยวันนั้นแฟนกลัวมากว่าเราจะสมัครกระพริบตาอย่าเด็ดขาดนะเธออย่าไปเชื่อเขาอีกนะเธออย่าไปเชื่อเขาอีกนะกี่ตัวแล้วแล้วเธอน่ะอายุแก่ขนาดนี้แล้ว ยังอยากไปทำให้เธออยู่สบายทำไมไม่สบายก็ยังอยากจะทำแกยังไงก็ไม่ให้ซื้อแกส่งสัญญาณแล้วไม่ให้ซื้อไม่ให้ฟังไม่ให้เชื่อให้พอเถอะอย่าไปฟังเดี๋ยวก็หลงเชื่อเขาอีกก็ตอนหลัง คุณรัฐนะไม่รู้จะพูดยังไงให้เราเชื่อแต่หลายเขาพูดว่าไอ้นั่นนี่จะหายฟังนะดีใจนะอยากจะหายแต่ไม่เชื่อหรอกเพราะเราหลายขนาดแล้วไม่เคยหายนี่คุณรัฐ ความที่อยากให้เราหายจริงๆอ่ะอยากให้เราทดลองให้ฟรีให้อาโกฟรีนะ10 แผ่นอาโกลองใช้ดูอาโกจะรู้ผลอุ้ยใจเราไม่เคยเอาของใครฟรีแล้วก็ถูกพ่อแม่สอนมาว่าในโลกนี้ไม่มีของฟรี <laughs> ก็